สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ อ่ายังอยู่ที่เอ่อ สระบุรีนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับยังไม่ได้กลับบ้านนะครับท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะมองว่า ผมฮอดบ้านแล้วล่ะบัดเนี่ยนะครับแต่ยังไม่ถึงบ้านนะครับอ่า ผมมาใส่งานตัวเองนะครับ เอาบอกเมียบ้านครับผมพี่น้องนะครับ ก็มารอตั้งแต่เมื่อวานครับเมื่อวาน ไม่ได้ขึ้นนะครับตกค้างไปหนึ่งคืนนะครับว่าไม่ยังครับผม เพราะว่ายังไงมันก็เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับยังไงก็ต้องรอรอเอา กับถึงถึงแม้ว่าผมจะกลับบ้านเมื่อวานนะครับ อ่าไปฮอดพุ่นกะผมก็ต้องได้รอของวันจันทร์อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจรอรอบล็อกเอาลูกค้าก่อน เนาะแม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดถึกบ่ ผมว่าผมคิดถึกอยู่ดิ <coughs> ตอนนี้อยู่ที่โรงบล็อกหินกองนะครับ รอตั้งแต่เมื่อวานฮ้อนฮ้อนพี่น้องบ่อยากพากเลย เออ นอนอยู่ใต้หางคอยได้หาไอ้ โอ้นอนอยู่ใต้หางแดดฮ้อนๆบ่แม่นแนวเด้อพี่น้อง นะครับ เหล็กมันเนาะเหล็กก็ฮ้อนๆเนาะวันนี้มันไอไอลงข้างล่างนะครับโอ้ยว่า นอนตื่นขึ้นมาหูเมียขึ้นมาสะเดือนเฮียเต็มตัวเบิดว่าฝันว่าใจสิขาดว่ะอืม นอนนอนอยู่ใต้หางมันนะ ผมเลยไปหา นี่แหละ หางาพระเกษตร <coughs> เอาเอางาพระเกษตรมาปกกลางเทืองไว้นะครับเมื่อวานนี้ <laughs> เห็นไปทั่ว แต่วันนั้นเนี่ยบ่มีหม่องอยู่วันนั้นก็ฮ้อนนะครับ กันที่ขึ้นมาปั่นแอร์นอนอยู่หน้ารถ ก็คือเกรงใจหมู่พวกเขาเจ้าก็นอนถ่ายกันเนาะ เออยันอยากไล่เพิ่นนะครับ ก็เลย อดนอนอยู่นำกันกับเพิ่นแหละ บัดนี้ใครอยู่ อ่า ช่วงบ่ายมาเขาเจ้ามาจอดนำกันข้างๆจอดทั้งข้างทั้งนี้ทั้งข้างนี้เลยประกบไว้นะครับรถพ่วง มันก็เลยเป็นรูปอยู่ได้อย่างน้อยนะครับเป็นสีอยู่ได้นะครับแต่ฮ้อนว่าเนี่ย ใจที่ขาดผมมาอาบน้ำแล้วเนาะ อาบน้ำแก้เสียยางมาโลนน้ำเปียกๆแล้วก็ไปนอนต่อขึ้นพ่อตอนสงกรานต์เลยนะท่านผู้ชม <laughs> เมื่อวานเนี่ยขึ้นพ่อสงกรานต์แดดฮ้อนๆเปียกๆนะพี่น้องนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ว่าเขาเจ้าขึ้นแบบใดนะครับ เป็นแก้เสียขึ้นได้บ่ติดเหลียงนี่เนาะ อาบน้ำมาก็แล้วครับว่างั้นก็ได้ นี่ครับ
เออฟังนี่แม่นไปเลยฟังคุณถามเลย
เรียนแล้วเท่าไหร่บาทดิ
ร้อยหกสิบ
เรียนละร้อยหกสิบ เรียนละร้อยหกสิบนะครับ
ของเช้านี่แม่นไปเลยของเจ้า
เออขึ้นเลยขึ้นเลยผมจะไปลงมือนี่ ผมจะไปลงมือนี่ แก้วอะ <laughs> อย่าคุยอย่าคุยดิ <laughs> เออ นี่ครับ เออไงเจ้าขึ้น นี่ครับ ขึ้นผู้เดียวเลยเนี่ยพวกเนี่ย เอาผู้เดียวเลยเนี่ย อีกอีกผู้หนึ่งไปไหน โอ้กำลังมา มาเอาผู้เดียวคือเก่งเนี่ยเนี่ย
ถึงไม่ถึงได้อยู่เจ้าที่สิได้เอา
<laughs> เอ้ยคล่องแล้ววะ ปั๊บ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  เอ๊ะปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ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  โอ้ยดูดู เห็นกล้องยังเงี้ยใส่ มาฐาน นี่ครับ ชุดต่อไป อ่า ดึงจากบนลงล่างมันก็จะบ่เหนื่อยดอกพี่น้อง นะครับจะไม่เหนื่อย แต่ถ้าดึงจากล่างขึ้นบนนี่เหนื่อยแน่นอน ลากมาไปโรงเรียนดิ นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบล็อกที่เขาเจ้าผลิตออกมา นี่ครับ เลทละร้อยหกสิบก้อนนะครับทั้งหมด ห้าพันสองร้อย ก้อน เป็นจักเลท ทั้งเบิดใส่ยักเลทไง สามสิบสองเลท โอ้ สามสิบสองพาเลทมาสั่น เขาบอกให้ผมนับไม่นับไม่นับไม่ยังวะ ผมนับไม่ยังปะ ผมนับไม่ยัง
ที่ปักปักไว้อันละ
ใช้ไม่ไม่แบบไหนนี่เตี๋ยไม่เสียบไปหันเตี๋ยโอ้
สองยามันเรื่อง
โอ้สองแถวนี้ใช่หมดเลย สองแถวนี้มาสั่น ใช่หมดเลย คนงานเตรียมตัวลงได้เลยครับ วันนี้แหละผมจะไปลงวันนี้แหละ เนี่ย สี่ทุ่มก็ลงเนื้อ รับปากไปแล้วอ่ะไปอุตส่าห์นอนถ่าไส้ให้อ่ะ <laughs> คนงานอ่ะคนงานบ้านบอยไงอ่ะ <laughs> เตรียมตัว นี่ครับ ว่าจะเฮ็ดสีดุมล้อท่านเนี่ยดอกพี่น้องว่านี่ก็ฮ้อนเบิดมื้อ เห็นแต่พ่อใหญ่นี่ล้างรถอยู่ว่าซั่นโอ้ยนะครับมารอใส่กับรถสมบัติทีมนะครับสมบัติทีมก็รอกัน พ่อใหญ่นี่ว่าโอ้กูบ่ไหวแล้วว่าซั่น ขอนอนจะคืนก่อนว่าซั่นนอนจะคืนตายหายังลงลงมาเที่ยงคืนยังเห็นล้างรถเสียอยู่พ่อใหญ่นี่ รถรถไอ้มณีโชคนะครับค่ายสมบัติทีมสุดยอดดีเลยว่ะ นี่ครับ ย่านติดเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้องคลิปนะ ฝากคนงานแก้เสีย แต่ก็เห็นว่าชัดดอกเดี๋ยวดูดูดูท่านี้แล้วกันนะครับ เมื่อวานว่าสิลงคลิปว่าสิถ่ายคลิปรถไอ้ รถรถพ่วงนะครับรถพ่วงร้อยเอ็ดรถเกษตรวิสัย อ่ารถรุ่นนี้ยังวะ โอ้แหนบ แหนบหน้าสามเส้นครับพี่น้องเส้นทอแขนผมนี่แหละ บักใหญ่เลยว่าเนี่ย นอนนอนตื่นขึ้นบัดใดก็ฮ้อนโพด บ่กล้าออกไปตากแดด <laughs> ย่านฮ้อนฮ้อนหลายว่านะ เลยบ่ออกไปตากแดด เลยบ่ได้เห็นซ้ำบัดนี้เพิ่นขึ้นอยู่ฝั่งพุ่น ไกลๆกันนู่นบ่ไปดอกเที่ยวหน้า คลุ้นจังจังเบิ่ง เป็นไงกันว่าแหนบหน้าสามตัว ทอแขนนึงวะ รถรุ่นนี้ยังบ่ หัวบักใหญ่เลย วานวอลโว่ใหญ่แล้วนี่ใหญ่กว่าวอลโว่อีก อ่าแล้วเจ้าก็จะเอาไม้มาเลี้ยงเลี้ยงกันไว้ แล้วก็จะให้ผมนับ ทั้งหมดอ่าใส่ห้าพันสองนะครับน้ำหนักก็จะ น้ำหนักจะอยู่ประมาณสี่สิบเก้าตันนี่แหละครับ แต่น้ำหนักบล็อกมันไม่คงที่นะครับ บางที่นี่ มันอาจจะหนัก หนักเกินสี่สิบเก้าตันก็ได้นะครับเพราะว่า อ่าช่วงปีใดผมมาใส่อะ ใส่ห้าพันสองคือกันนะครับน้ำหนักเกินไปตันสามร้อยโลนะครับ เองเนี่ยพวกเจ้าอะ ได้ไปขนลง นะครับมันนี่ก็เลยกำหนดให้รถเจ้าของเลยให้แค่ห้าพันสองนะครับใส่ห้าพันสองกับบ่เกิน นะครับ บ่เกินแต่บางเที่ยวก็เกินนะครับ น้ำหนักบล็อกกันไม่คงที่ บางที่นี่บล็อกก็เจ้ายังเปียกๆอยู่นี่นะ บางที่ก็เจ้าก็ตากหลายมืออย่างเงี้ยน้ำหนักมันก็จะหายไปเพราะว่าบล็อกมันแห้งเนาะพี่น้อง นะครับ แต่ถ้ามันเปียกๆอยู่นี่ก็ ผมว่านี่หนักยุ่นแล้ว เนี่ยอันนี้ยังฮอกก็ออกมาดินี่นี่ครับฮอกก็ออกมานี่ สี่สิบเก้าตันผมว่า บ่ขาดว่ะ เดี๋ยวผมจะไปเทียบน้ำหนักลองเบิ่งนะครับอยู่นี่ไม่มีตาชั่งนะครับ ก็คือต้องมันจะมีที่เทียบอยู่นะครับ แต่ออกไปข้างนอกไปเทียบข้างนอกนะครับเสียเงินค่าเทียบเอา นะครับ จ่ายค่าเทียบน้ำหนักแล้วก็ ค่อยเข้าตาสั่งทางหลวงนะครับ บ่กล้าเรียนไปเลยดอกนะครับ บ่เสี่ยงครับ ติดคุกกับเสียเงินสี่สิบบาทเนี่ยผมเสียเงินสี่สิบบาทดีกว่านะครับค่าเทียบก็ สี่สิบบาท นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ที่เทียบแถวสระบุรีแถว น้ำมูนี่เดี๋ยวโทรถามผมก็ได้วังน้อยก็ได้นะครับ ก่อนจะเข้าตาชั่งวังน้อยนะครับใครที่ยังไม่รู้ที่เทียบน้ำหนักนะครับ ขาออกมาสระบุรีนะครับ อ่าคอมเมนต์หรือทักมาถามผมได้นะครับผมสิบอก ผมถือจับแล้วพุ่นละผมจะงูจัก ผมก็ถืออยู่วังน้อยแหละพี่น้องนะครับ เกินไปเท่าไหร่วะ แปดร้อยโลแปดร้อยเก้าร้อยโลนี่แหละ เสานั่นน่ะ มันเป็นความสับเพร่าผมเองเลยครับ ผมขี้ข้านเขาไปเทียบเออพี่น้อง เพราะว่าหม่องเทียบมันเข้ายากบ่ครับ เข้ายากตอนออกก็ต้องได้ถอยออกนะครับ ก็เลย ตัดสินใจเรียนเขาเลย เลยถูกจับซ้ำ <laughs> โดนไป ค่าปรับห้าพันบ่ อ่า แล้วก็เอารถออกอีก สามหมื่น อ่าไม่ฟ้องรถ ผู้ใดก็ อ่าน่าจะรู้จักอยู่นะครับคือไม่ไม่ฟ้องรถฟ้องคนขับ อ่าคนขับก็ไปเสียตังค์เอาไปจ่ายตังค์อยู่ศาลอยุธยานะครับจ่ายค่าปรับ ธรรมดาติดนะครับแต่ทุกวันนี้ไม่ติดนะครับ เป็นรอลงอาญา นะครับ แต่ก่อนติดแล้วเพิ่นว่าติด จากเดือนนี่แหละ สี่สิบห้ามื้อเดือนครึ่ง แต่ทุกวันนี้ไม่ติด นะ น้ำหนักเกิน ถ้าจงใจแบกจังสิติดพี่น้องมันอยู่ที่เจตนาด้วยนะครับ ซ้ำตันหนึ่งอ่าตันหนึ่ง ตันหนึ่งสองตันนี่บ่มีปัญหาดอกพี่น้อง นะครับถือว่า เราไม่ได้เจตนาที่จะแบกนะครับแต่ถ้าบักลอยตันนี่ อันนั้นคือเจตนานะครับอันนั้นติดแต่ละผมผมคิดว่าในในความคิดผมนะต้องบอกก่อนอ่าบ่เกี่ยวกับผู้ใดเด้อพี่น้องอย่าด่ามาเด้อ <laughs> เดี๋ยวเอามาเปิดเผยอย่างเลียงสายดำรถบรรทุกปฏิวัติอีก นะอันนี้พูดเว้าให้ฟังในซื้อนะครับ ตอนนี้ผมโดนนะ เพิ่นเว้าให้ฟังตำรวจเว้าให้ฟังนะครับ อะไรมาเว้าต่อ นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมโอ้ยเบิดเสียงแล้ว เสียงคือเงียบอ่ะเสียงนี่ใส่เสียง เออเสียงค่อยนี่แม่ <laughs> นะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับอาจมีภาพเสียงเนื้อหาอะไรไม่เหมาะสมก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ